เรื่องที่ห้าสิบเอ็ด กันทรกะสูตร ซึ่งเรื่องนี้คือพระสูตรแรกของพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสาม หรือสุตตันตปิฎกเล่มที่ห้า เรื่องย่อคือพระสูตรที่มีชาวบ้านสองคนเขาไปหาพระพุทธเจ้า คนหนึ่งเขาชมว่าพระพุทธเจ้านั้นทำให้ภิกษุสงฆ์นั้นปฏิบัติชอบแล้ว และไม่ว่าพระพุทธเจ้าเหล่าใดที่ได้มีแล้วในอดีต หรือที่จะมีในอนาคตนั้นก็จะทำให้ภิกษุสงฆ์นั้นปฏิบัติชอบอย่างนี้เหมือนกัน ซึ่งพระองค์ก็ตอบชาวบ้านว่าข้อนี้เป็นอย่างนั้น แล้วพระองค์ท่านก็สอนสติปัฏฐานสี่ชาวบ้านอีกคนหนึ่งเขาก็บอกพระพุทธเจ้าว่าที่จริงแม้พวกเขาที่เป็นคฤหัสถ์นุ่งผ้าขาวก็ยังมีจิตตั้งมั่นดีแล้วในสติปัฏฐานสี่เหล่านี้อยู่ตามกาลที่สมควร แล้วเขาก็พูดประมาณว่าสิ่งที่รกชัฏคือมนุษย์ สิ่งที่ตื้นคือสัตว์ ซึ่งพระองค์ก็บอกชาวบ้านว่าข้อนี้เป็นอย่างนั้น แล้วพระองค์ก็บอกถึงบุคคลสี่จำพวก พวกแรกคือพวกที่ทำตัวเองให้เดือดร้อน พวกที่สองคือพวกที่ทำคนอื่นให้เดือดร้อน พวกที่สามคือพวกที่ทำทั้งตัวเองและคนอื่นให้เดือดร้อน พวกที่สี่คือพวกที่ไม่ทำตัวเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน ไม่มีความหิวดับสนิทเป็นผู้เย็น เสวยแต่ความสุข มีตนเป็นดั่งพรหมอยู่ในปัจจุบัน นี้คือบุคคลสี่จำพวกแล้วพระองค์ท่านก็ถามชาวบ้านคนที่สอง ว่าท่านชอบพวกไหน ซึ่งชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขาชอบพวกที่สี่ แต่เขาก็บอกว่าเขามีกิจมาก มีธุระที่ต้องทำมาก แล้วก็ขอตัวหลีกไป เมื่อชาวบ้านเขาหลีกไปไม่นาน พระพุทธเจ้าท่านก็บอกภิกษุทั้งหลายว่า ชาวบ้านคนที่สอง เขาเป็นบัณฑิต เขามีปัญญามาก ถ้าเขานั่งอยู่สักครู่หนึ่ง แล้วฟังพระองค์จำแนกบุคคลสี่จำพวกนี้โดยพิสดาร เขาจะได้ประโยชน์ แล้วพระองค์ท่านก็จำแนกบุคคลสี่จำพวกโดยพิสดารให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ข้อหนึ่ง พวกที่ทำตัวเองให้เดือดร้อน คือพวกที่ประกอบความขวนขวายในการทำกายให้เดือดร้อน ให้เร่าร้อนหลายอย่างอยู่ เช่น พวกชีเปลือย อันนี้คือพวกที่หนึ่ง พวกที่สองคือพวกที่ทำคนอื่นให้เดือดร้อน ซึ่งก็คือพวกที่ฆ่าสัตว์เลี้ยงชีวิต พวกที่เป็นโจร หรือพวกที่ฆ่าโจร หรือคนปกครองเรือนจำ หรือบุคคลเหล่าอื่นบางพวก เป็นผู้ทำการงานอันทารุณ อันนี้คือพวกที่สอง ต่อไปพวกที่สาม พวกที่ทำตัวเองและทำคนอื่นให้เดือดร้อน คือพวกที่ฆ่าสัตว์มาบูชายัญ อันนี้คือพวกที่สาม และพวกที่สี่คือพวกที่ไม่ทำตัวเองและไม่ทำคนอื่นให้เดือดร้อน ไม่มีความหิว ดับสนิทเป็นผู้เย็น เสวยแต่ความสุข มีตนเป็นดั่งพรหมอยู่ในปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไร ก็คือเมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนี้ แสดงธรรม แล้วเขาฟังธรรมะนั้น เมื่อฟังแล้วเขาได้ศรัทธาในพระองค์ ตระหนักว่าฆราวาสคับแคบ ส่วนการออกบวชเป็นทางปลอดโปร่ง เขาละกองโภคสมบัติน้อยใหญ่ ละเครือญาติน้อยใหญ่ ปลงผมและหนวด นุ่งผ้ากาสาวพัสตร์ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต แล้วมาประกอบด้วยศีลขันธ์ อินทรีย์สังวร สติและสัมปชัญญะอันเป็นอริยะ เสพเสนาสนะอันสงัด ละนิวรณ์ห้า และบรรลุฌานที่หนึ่ง ฌานที่สอง ฌานที่สาม ฌานที่สี่ และโน้มน้อมจิตไป เพื่อปุพเพนิวาสานุสติญาณ และโน้มน้อมจิตไปเพื่อจุตูปปาตญาณ และโน้มน้อมจิตไป เพื่ออาสวัคยญาณ เขาย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นี้อาสวะ นี้เหตุให้เกิดอาสวะ นี้ความดับอาสวะ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับอาสวะ เมื่อเธอรู้เห็นอย่างนี้ จิตย่อมหลุดพ้นจากกามาสวะ ภวาสวะ อวิชชาสวะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว ก็มีญาณรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มี บุคคลนี้พระองค์เรียกว่าไม่ทำตัวเองและไม่ทำคนอื่นให้เดือดร้อน ไม่มีความหิว ดับสนิท เป็นผู้เย็น เสวยแต่ความสุข มีตนเป็นดั่งพรหมอยู่ในปัจจุบัน นี้คือพวกที่สี่ เรื่องย่อก็มีประมาณเท่านี้ จบ